สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้เมกะแฟมิลี่นะคะ เราจะมา รีวิวอะไร
รีวิว
วิตามินซีกัมมี่ค่ะที่แม่สั่งมาให้พี่เมย์นะคะ
นะ
เพราะว่าพี่เมย์เขาชอบมากเลยสำหรับ เอ็ม เค วิตามินซีกัมมี่ใช่ไหมคะ
นี่
อ่ะ เดี๋ยวนี่ค่ะ นี่ของมาถึงแล้ว เดี๋ยวเราจะมา unbox กันนะคะ ว่ามันมีกี่รสชาติที่แม่สั่งมาให้พี่เมย์นะ อ่า เปิดเลยค่ะ
เอาไหนก่อนครับ
มา อ่า นี่ อันนี้ เห็นไหม อันนี้มีกี่รสชาติคะ อันนี้
สี่ครับ
สี่รสชาตินะคะ อันนี้สี่รสชาติ อ่า แล้วก็เอาออกมาจากกล่องเลยค่ะ
นี่ครับ
อ่า แล้วก็
แล้วก็อีกกล่องหนึ่ง
อีกกล่องนึงค่ะ
นี่ครับ
นี่ อ่า เดี๋ยวมาดูซิ อันนี้คือแม่บอกไว้ก่อนนะว่าแม่สั่งรวมรสชาติมานะคะ ก็คือเอา mix รสชาติมานะ ในหนึ่งกล่องเนี่ยเขาก็จะใส่มาให้หลายๆรสชาตินะคะ อ่ะ มาดูกันเลย นี่ในกล่องนี้มีอะไรบ้าง อ่ะ โชว์อย่างนี้สิ
มี
นี่นี่เขาก็จะใส่มาให้อย่างนี้นะคะ อ่ะ มีอะไรบ้างคะ
มีรสส้ม
อ่ะ มีรสส้ม อ่ะ รสส้ม โอเค
สตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่
องุ่นเขียวโห
องุ่นเคียวโฮเหรอคะ อ่ะ แล้วก็กล่องต่อไปค่ะ
กล่องนี้เลมอน ว่ากล่องนี้ก็จะคล้ายๆกับมันนั้นเลยก็จะมีตัวหลักเลมอน
อืม อ่ะ อันนี้เป็นเลมอนค่ะ แล้วก็มีอะไรอีกคะ
แบล็คบิ๊ก
mix berry อันนี้
มิกเบอร์รี่
mix berry นะคะ
แล้วก็องุ่นเคียวโฮ
อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นองุ่นเคียวโฮเหมือนกัน อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูสรรพคุณของแต่ละรสชาติกันนะคะ อ่ะ อย่างเช่นตัวแรก เราจะให้ดูตัวแรกก่อนนะคะ อันนี้เป็นอะไรคะ ลูก อันนี้รสอะไรคะ
ลิ้นจี่
อันนี้ลิ้นจี่นะคะ
ครับ
นี่เลย อันนี้ลิ้นจี่นะ เขา เขาก็บอกว่าตัวลิ้นจี่เนี่ย เอ่อ เป็น high วิตามิน E และ A นะคะ ช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระ อ่า อันนี้ลิ้นจี่ค่ะ ต่อไปค่ะ
รสพีชครับ
รสพีช นี่เลย รสพีชนะคะ รสพีช เขาก็จะบอกว่า High วิตามิน D and K นะคะ ก็คือมีส่วนช่วยคงสภาพของกระดูก นี่เลย อันนี้รสพีชนะคะ อ่ะ ต่อไปค่ะ รสอะไรคะ
เลมอน
รสเลมอนนี่ คือสวยน่ารักทุกสีเลยเนาะ ที่ซองมันนะเนาะ สวยเนาะ ตัวรสเลมอนเขาบอกว่า High วิตามิน C และ D แล้วก็มีซิงค์ด้วยนะคะ ตัวเลมอนตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นตัวช่วยที่เสริมระบบภูมิคุ้มกันนะคะ ตัวนี้นะ อ่ะ ตัวต่อไปค่ะ
มิกเบอร์รี่
mix berry นี่ mix berry สีน่ารักมากเลยอะ mix berry เอ่อจะช่วย ในการทำงานของระบบประสาทและสมองนะคะ ตัวนี้ก็คือจะ high วิตามิน บี สิบสอง นะคะ เบอร์รี่ตัวนี้นะคะ mix berry อ่ะ ต่อไปค่ะ
ผมเอาอัน
เอาอะไรนะ
ส้มแล้วกันนะคะ
อ่ะ รสส้มนี่เลยค่ะ รสส้มนะคะ รสส้มก็คือจะช่วยในเรื่องของการขับถ่ายนะคะ เพิ่มกากในระบบการเดินทางเดินอาหารช่วยกระตุ้นการขับถ่ายนี่เลยค่ะ ตัวนี้นะ รสส้ม อ่า ตัวต่อไปค่ะ
สตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่ค่ะ นี่สวยมากเลย สตรอเบอรี่ สตรอเบอรี่นะคะ ก็คือจะมีไบโอตินนะคะ มีส่วนช่วยคงสภาพปกติของเส้นผม มีส่วนช่วยคงสภาพปกติของผิวหนัง มี high ไบโอติน แล้วก็คอลลาเจนนะคะ ตัวนี้นะ แล้วก็ตัวสุดท้ายยัง
องุ่นเขียวหู
องุ่นเคียวโฮ ตัวสุดท้ายนะคะ สีม่วงสวยมาก ตัวนี้นะคะ เอ่อ จะ high แคลเซียมนะคะ มีส่วนช่วยในระบบการสร้างกระดูกและฟันที่แข็งแรงนะคะ น้องๆ มีตัวนี้นะ อ่า พี่เมย์อยากชิมตัวไหนก่อนคะ
เอ่อจะชิมตัวไหนก่อนใช่ไหม
อืมอ่ะเลือกมาสิ
อ่ะแม่ลองสุ่มให้หนูได้ไหม
อ่า ตัวนี้
หนูหลับตานะ
อันนี้แม่จะให้พี่เมย์ชิมอันนี้นะ แล้วเดี๋ยวให้พี่เมย์ทายว่าอันนี้คืออะไร ห้ามแอบดูนะพี่เมย์
เออ
ห้ามแอบดูเลย
ไม่ชิมก่อนด้วยเนาะ
ห้ามแอบดูนะ เดี๋ยวให้พี่เมย์ลองชิมนะ
แม่เอามือแม่ปิดตาด้วยนะ
อืม รสชาติหอมมาก อ่ะ รสอะไรคะ รสอะไร ให้ทาย
เออ พีช
รสพีช ถูกต้องค่ะ รสพีช ไหนแม่ลองชิมดิ อืม อร่อยอ่ะ รสพีชอร่อยมากเลยอ่ะ
อร่อย
อืม อ่ะ รสต่อไปค่ะ
เอาแม่เอามือมาปิด
อ่ะ รสต่อไป อ่ะ หันหน้าไป หันหน้าไปทางนู้น อ่ะ เดี๋ยวแม่แกะก่อน หันหน้าไป ห้ามลืมตานะ อืม รสอะไรคะ รสอะไร
สตรอเบอรี่
<laughs> ทำไมเมกัดรู้ขนาดนั้นน่ะไหนแม่ลองชิมดิ อืม ดูออกเลยเป็นสตรอเบอรี่
ชัดเจน
ชัดเจนมาก อ่ะ หันไป หันไป อย่าเพิ่งหันมานะ แกะอยู่นะ อืม รสอะไร
อืม
<laughs> รสอะไร
องุ่นเหรอ
องุ่นเคียวโฮ นี่ เดี๋ยวดูซิแม่ชิมดิ รสชาติเขาไม่เหมือนองุ่นเลยอะ แต่มันอืมได้กลิ่นละ มีรสชาติองุ่นจริงๆ ใช่ใช่ใช่ได้กลิ่นละ อ่ะหันไป หันไปเอาลงก่อน อย่าหันมานะ อย่าแอบมองนะ แอบมองหรือเปล่า อ่ะ รสอะไรคะ
ชัดเจนเลมอน
อุ้ย
ชัดเจน
mix berry <laughs> ชัดเจนยังไงเดี๋ยวแม่ลองกินดิ หืม แม่ว่าอร่อยรสชาติเนี้ย mix berry อ่ะ
อืม
อืม
โอ้ย
หันค่ะ
เดี๋ยวจะสลับให้แม่กินบ้างนะ
ห้ามหันกลับมานะ ห้ามหันกลับมานะ
โอ้โหย
รู้หรือเปล่า
เลมอน
<laughs> รสชาตินี้ค่ะรสส้ม
ทำไมกลิ่นเหมือนเลมอนเหรอ
จริงเหรอไหนแม่ลองชิมดิ
รู้กลิ่นส้ม
อืมกลิ่นส้มเลยลูกกลิ่นเหมือนแบบคล้ายๆเปลือกส้มอ่ะ อืม
อืม
อืม รสอะไรคะ รู้หรือไม่
เลมอนหรือลิ้นจี่
รู้หรือไม่
ลิ้นจี่
เลมอน
เลมอน
<laughs> เลมอนไหนแม่ชิมก่อนนะ อืม มันก็จะออกเป็นแบบ
เอาแล้วสุด
มะนาวมะนาวนิดนึงอ่ะ
แล้วสุดท้ายชิมเลยไม่ต้องปิดตาแล้ว
อ่าสุดท้ายคือเดี๋ยวแม่จะให้ชิมเลย นี่รสสุดท้ายคือ ลิ้นจี่ค่ะ อ่ะมาดูลิ้นจี่กัน
อื้อหือ
อืม ลิ้นจี่คืออร่อยเนาะ
เบตติ้งลิ้นจี่เลย
ลิ้นจี่อร่อย อืม
ไอติมลิ้นจี่
กลิ่นคือแบบลิ้นจี่เลย
อืม
คือโดยรวมนะคะ เอาเป็นว่าแม่ว่าอร่อยทุกรสชาติเลยที่เราซื้อมา แต่มีข้อสำคัญอย่างหนึ่งนะคะ เขาแจ้งไว้เลยนะคะว่า เด็กควรบริโภคแต่น้อยนะ อย่าทานเยอะเกินไปนะคะ
กลับมาเลย
มันก็จะไม่ดีต่อสุขภาพเหมือนกันนะคะ นี่ เมกาชอบรสไหนมากที่สุดอะ ที่เมกาลองชิมมา ชอบรสไหน
ทั้งหมด
ชอบทั้งหมดเลยอ๋อเพราะว่าเมกาเป็นคนชอบทานวิตามินซีแล้วก็ชอบทานกัมมี่อะไรแบบนี้ค่ะเขาก็เลยชอบทุกรสเลยนะคะแม่ก็เลย นี่เลยสั่งมา เหมาเหมาเป็นกล่องๆไปเลยเพื่อที่จะได้กินนานๆนะคะส่วนใครที่สนใจนะตอนนี้ก็เซเว่นก็มีใช่ไหมคะลูก
กล่อง ใช่เซเว่นก็มี
อืมเซเว่นก็มีนะคะซองไม่แพงเลยประมาณยี่สิบบาทใช่ไหมคะลูกอืมหนึ่งซองก็ยี่สิบบาทสามารถไปหาทดลองทานกันได้นะคะ
อืม ครับ
ส่วนวันนี้เดี๋ยวเราลาไปก่อนนะคะ ไว้
แม่ครับแม่ชอบรสไหนมากที่สุดครับ
แม่เหรอ แม่ว่าแม่ชอบ mix berry นะ
บลูเบอร์รี่เหรอ
ใช่ แม่ว่าแม่ชอบ mix berry
อืม
อืม
ดำๆเนี่ย
ใช่แม่ว่ามันหอมดีอ่ะมันหอมแล้วก็อร่อยดี
อุ้ยจริง หอม
หอมอืมโอเคงั้นวันนี้เราไปก่อนนะคะบ๊ายบายอย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องเมกะแฟมิลี่ด้วยนะคะบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย